ถ้าจะมีแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันอะไรสักอย่างที่เราสามารถฝึกสำเนียงกับเจ้าของภาษาได้ real time แบบเห็นหน้า เลือกสำเนียงอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบ เลือกครูแล้วเปลี่ยนครูไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่ผูกมัดและ 5 สามารถเรียนเมื่อไหร่ที่ไหนตอนไหนก็ได้ สนใจไหมคะ ถ้าสนใจลองฟังคลิปนี้ต่อกันเลยค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับแพลตฟอร์มที่นิดพูดไปในต้นคลิปก็คือ italki นั่นเองค่ะ italki นะคะเป็นแอปหรือเป็นแพลตฟอร์มที่เสียเงินเรียนนะคะ บอกไว้เลยว่าเสียเงินเรียนค่ะคำว่าเสียเงินเรียนในที่นี้นะคะ ก็คือมันมีให้เลือกหลายราคาเนาะคือถ้าเป็นนิดเนาะนิดเป็นคนที่ถ้าอยากรู้อะไรหรืออยากเรียนรู้เพิ่มอะไรนิดจะไม่มายที่จะเสียเงินให้กับการศึกษานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่าลองฟังคลิปนี้ให้จบก่อนแล้วก็จะได้รู้ว่าเหมาะกับตัวเองหรือเปล่านะคะโอเคค่ะ ตอนแรกเลยนะคะ ให้ทุกคนไปโหลด italki นะคะ จากอาจจะเป็น App Store หรือว่า Play Store นะคะ แล้วแต่ว่าใช้มือถืออะไร หรือถ้าเข้าจากคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ search ว่า italki นะคะ ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นพอโหลดมาแล้วสมัครให้เรียบร้อยค่ะ จริงๆใน italki นะคะ มีครูสอนภาษาแบบหลายภาษามากเป็นแบบร้อยๆภาษาเลยสำหรับแอปนี้นิดเลือกไว้ตั้งแต่แรกแล้วเนาะก็คือเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง English ใช่ไหมคะ ตรงนี้ทีนี้นิดจะสอนวิธีการเลือกครูนะคะ แล้วก็ไปจนถึงขั้นตอนการจ่ายตังค์เลยนะคะ อันแรกเลยนะคะ native speaker นิดเลือกไว้แล้วว่านิดจะเรียนกับเจ้าของภาษานะคะ ต่อมาค่ะ Teacher types ก็คือประเภทของครูผู้สอนนั่นเองค่ะ ใน italki นะคะจะมีครูผู้สอนอยู่ 2 ประเภทค่ะ แบบแรกเลยก็คือ professional teachers ก็คือคนที่เป็น certified professionals คือเจ้าของภาษาที่มีใบประกาศที่เขาผ่านการอบรม ผ่านการสอนนะคะว่าสอนได้ แล้วก็คนที่มีแบบดีกรีในด้านการสอนที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ต่อมาอันที่2นะคะก็คือ community tutors ซึ่ง community tutors นะคะเขาบอกไว้ว่าเป็น native speakers หรือ advanced speakers คือคนที่เป็นเจ้าของภาษา หรือคนที่ไม่ใช่เจ้าของภาษาแต่มีระดับภาษา แบบว่าอยู่ในระดับสูงนะคะ แล้วก็สามารถสอนแบบ informal tutoring ก็คือสอนแบบไม่เป็นทางการแบบคุยเล่นคุยฝึกทั่วไปได้ ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะถูกกว่าแบบข้างบน ส่วนนิดนะคะ นิดก็จะเลือกไว้ทั้ง 2 อย่างค่ะ ให้มันปรากฏมาขึ้นหน้าฟีดทั้ง 2 อย่าง เพราะว่าบางครั้งที่เราเข้าไปเรียนก็คือจุดประสงค์แตกต่างกันนั่นเองนะคะ นิดเลือกไว้ apply อ่ะต่อมานะคะ เห็นตรงฟิลเตอร์ใช่ไหมคะ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะไปเลือกฟังก์ชันต่างๆ ว่าเราจะเลือกครูสำเนียงอะไรราคาเท่าไหร่ อันดับแรกเลยค่ะ from เราจะเลือกค่ะว่าครูที่เราอยากจะเรียนนั้น อยากให้มาจากประเทศอะไรก็คือสำเนียงด้วยนั่นแหละค่ะ อย่างตัวนิดเองนะคะ โดยเสมอนิดจะเลือกเป็น United States ก็คือสำเนียงอเมริกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ในช่อง also speaks ตรง also speaks ตรงนี้คือครูใน italki นะหลายๆ คนก็จะพูดได้มากกว่า 1 ภาษา ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ครูเจ้าของภาษาเนี่ยอยากพูดภาษาอื่นได้ด้วย เราก็กดเข้าไปเลือกค่ะ มีอะไรบ้างลองกดเข้าไปดูอ่ะเห็นไหมคะ มีหลายภาษาเลย ซึ่งจริงๆ แล้วในส่วนนี้นิดว่าไม่ใช่ส่วนที่สำคัญที่นิดอยากจะเลือกนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนิดอยากให้ครูที่สอนนิดนะคะ เป็นคนเจ้าของสำเนียงเท่านั้น นี่ก็เลยเลือกกดไว้ว่า any นั่นเอง any แปลว่าอะไรก็ได้นะคะ โอเค ต่อมาค่ะ price ราคาใน italki อย่างที่บอกมันเสียตังค์ก็จริง แต่ว่าเราสามารถเลือกประเภทของราคาที่เราสามารถจ่ายถึงได้ค่ะ นี่ก็จะเลือกเข้ามาให้มันเป็นแบบหลักร้อยเนาะอ่ะอยู่ที่ประมาณอ่ะ400 อะไรเงี้ยต่อชั่วโมง หรือ 450 ไม่เกิน 500 อะไรเงี้ยค่ะ ที่จะเลือกเอาไว้เนาะต่อมาค่ะ availability ก็คือวันที่เราจะสะดวกเรียน ซึ่งจริงๆ อันนี้นิดยังไม่เลือกนะคะ บางทีนิดก็จะกดเข้าไปดูก่อนว่าครูแบบที่เราจะเลือกเนี่ยเขาว่างวันไหน ต่อมาค่ะ lesson categories ใน italki นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเรียนหลายประเภทค่ะ ซึ่งครูแต่ละคนที่หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วอันนี้นะคะ เราก็สามารถกดไปฟังวิดีโอเขาได้ค่ะว่าเขาสอนอะไรแล้วมันจะขึ้นมาข้างๆโปรไฟล์ค่ะ เหมือนคล้ายๆแบบเวลาที่เราดูโปรไฟล์แบบเดทหรือว่าโปรไฟล์แบบ Facebook ของใครสักคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ ปกติแล้วที่เราเข้ามาใน italki นะคะ มันจะมี trial lesson ซึ่ง trial แปลว่าลอง แต่ว่าเวลาที่เราไปลองเรียนเนี่ยค่ะ ราคามันจะถูกหน่อยนะคะ ในครั้งแรกที่เราเริ่มใช้ italki นะคะ ก็คือจะมีให้ลองเล่นเรียนทั้งหมด 3 ครั้งนะคะจำได้ว่าตอนที่เริ่มแบบ trial นะคะนี่จ่ายแค่ประมาณ 80 บาท 90 บาทเองค่ะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลย ทีนี้เราเลือกกดอ่ะ show teacher อ่ะโอเค ทีนี้พอทุกคนเข้ามาใช่ไหม เราก็จะเห็นว่ามันมีชื่อของคุณครูค่ะขึ้นมา เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งวิดีโอต่างๆนะคะ คุณครูแต่ละท่านเขาจะพูดวิดีโอเพื่อรีวิวตัวเองเอาไว้ค่ะ แล้วก็เขาจะบอกเราค่ะว่าเขาเคยสอนอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงอ่ะอย่างสมมุตินะคะของคุณ Teacher Ryan ใช่ไหมคะ ปกติมันจะมีการรีวิวจากนักเรียนคนที่เคยเรียนแล้ว แล้วก็จำนวนของบทเรียนของครูแต่ละท่านที่เขาเคยสอนมา อย่างเช่นคุณครูไรอันคนนี้นะคะสอนไปทั้งหมด 275 lessons นะคะพูดภาษาอังกฤษได้อาหรับิกได้แล้วก็นะคะ2ภาษา แล้วก็คิดเป็น 449 บาทต่อชั่วโมงนะคะ วิธีการเลือกครูใน italki นะคะ โดยปกตินิดจะกดฟังวิดีโอของคุณครูแต่ละท่านที่นิดรู้สึกแบบสนใจนะคะ กดเข้าไปฟังสำเนียง แล้วก็ดูลักษณะแบบนิสัยว่าเอ๊ะเขาจะเข้ากับเราได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลือกซึ่งจริงๆขั้นตอนนี้ก็นิดใช้เวลาอยู่ประมาณนึงค่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราถูกใจแล้วเราก็กดเข้าไปค่ะสมมตินิดเลือก teachers Molly ใช่ไหม ที่พอเรากดเข้าไปใช่ไหมคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าใน rate ราคาของ teacher คนนี้ที่เราจะเลือกเนี่ย มันมีอะไรบ้าง อย่างคนนี้ค่ะ teacher Molly สมมุติเรียน 30 นาทีนะคะ ก็คือจ่ายเป็นเงิน 250 บาทหรือ 45 นาทีเท่านี้บาทเท่านี้บาทนะคะ หรือ reading practice ที่สมมตินิดจะเลือก teacher Molly นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเลือก 1 lesson ค่ะ พอเรากดเข้าไปนะคะ ในครูแต่ละท่านใน italki นะคะ เขาจะมีตารางเวลาที่เขาว่างไว้ให้เราเลือก ข้อดีของ italki ก็คือตรงนี้เองค่ะ สามารถเลือกเวลาที่ของคุณครูแล้วก็match กับเวลาของเราได้นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราได้แล้วปุ๊บเราก็กดที่สีแดงค่ะเพื่อ check out วิธีการเรียนนะคะ เราสามารถเรียนจากในแอปได้เลยค่ะ แล้วก็แบบที่ 2 ค่ะ คือเรียนจาก Skype ก็ได้ แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่าจะเลือกยังไง ทีนี้นะคะ ถ้าเรากด continue นะคะ มันก็จะลิงก์ไปสู่การจ่ายตังค์นะคะ ซึ่งการจ่ายตังค์นะคะ จะจ่ายได้ทั้งแบบตัดจากบัตรเครดิต หรือว่าจะจ่ายเป็นจากเดบิตบัตร ATM ใช่ไหมคะ ที่มันสามารถลิงก์ได้ แบบต่อมาก็คือสามารถจ่ายจาก PayPal ก็ได้ อย่างของนิดนิดก็จะตัดจาก PayPal นั่นเองนะคะ โอเค พอทีนี้พอหลังจากที่ทุกคนเลือกได้แล้วนะคะ เลือกครูได้แล้วจองเสร็จแล้วนะคะ โดยปกติระบบ italki มันจะเตือนเก่งมากค่ะทุกคนคือเตือนแล้วเตือนอีกนะคะ เพราะว่าเขากลัวเราลืมเรียนนั่นเองค่ะ ครูนี่นิดจองเอาไว้นะคะ นิดเลือกที่จะเรียนผ่าน Skype นะคะ ตอนก่อนที่จะถึงเวลานิดหน่อยนี่ก็จะเข้ามารอใน Skype นะคะ พอถึงเวลาเรียนครูเขาก็จะเป็นคน add แล้วก็ทักเรามาเองค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ครูเขาน่าจะมาค่ะ
2,000 years later.
ตอนนี้นะคะครูก็อยู่ที่ใน Skype กับนิดแล้วนะคะ Alright, you wanna introduce yourself? <laughs>
Hello, I'm Alejandro. I'm a teacher on italki. I'm from the United States, currently living in Istanbul. I've been teaching on italki since February, and I have informal conversation practice with people to help train the English, help learn phrasal verbs, new idioms, and things like that. So if you want to have a lesson with me, come check it out.
Alright, thank you, thank you so much. ก็ถ้างั้นเดี๋ยวนิดขอตัวไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>